แต่วันหนึ่งปุ๊บ ปรากฏที่ของเราเป็นที่ที่ แรงน้ำที่ไหลผ่านพัดเอาทราย มากองไว้ที่ของเรา ทำให้ที่ดินของเราเพิ่มงอกเงยขึ้นมาที่ดินแปลงนั้นตามกฎหมายเขาบอกว่าที่ใดเป็นที่งอกให้ถือว่าเจ้าของมีส่วนควบในที่ งอกที่เกิดขึ้นหมายถึงได้สิทธิ์จากที่ดินที่งอกขึ้นมาธรรมชาติทำให้เกิดอะไรคะ ธรรมชาติทำให้เกิดอะไรในเรื่องนี้ ธรรมชาติทำให้เกิดที่ดินเพิ่มขึ้นจากการเป็นที่งอกริมตลิ่งทำให้เจ้าของเขาได้สิทธิ์อะไรมาคะ ได้ สิทธิ์เป็นเจ้าของครอบครองที่ดินแปลงนั้นเลยได้สิทธิ์เป็นเจ้าของเห็นไหมธรรมชาติที่เกิดขึ้นสามารถ มีผลตามกฎหมายก็ได้ไม่มีผลตามกฎหมายก็ได้ไม่มีผลก็คือฟ้าร้องธรรมดาทั่วไปไม่เกี่ยวอะไรเลยแต่ถ้ามันเกี่ยวกับ ที่ เช่นการเกิดการตายของเกี่ยวกับบุคคลเนี่ยนะคะเกี่ยวกับระยะเวลาสัญญาเงินกู้ก็ขาดอายุความถ้าล่วงเลยไป เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะธรรมชาติพัดเอา ทรายหรือดินมาถมต่อที่ดินเราเป็นที่ งอกขึ้นมาเราก็ได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ อีกอย่างหนึ่งระยะเวลา ใครครอบครองที่ดินของผู้อื่น ติดต่อกัน ที่เป็นโฉนดนะสิบปี ท่านได้สิทธิอะไรนะคะ ท่านได้สิทธิ์โดยอายุในการครอบครองในการครอบครองปรปักษ์แต่ครอบครองปรปักษ์นั้นจะใช้สิทธิ์ก็ต่อเมื่อท่านต้องไปยื่นคำร้องให้ศาล สั่งนะคะแต่ท่านได้สิทธิ์อะไรนะคะ สิทธิ์ทันทีก็คือสิทธิ์ตามเหตุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติระยะเวลานะคะระยะเวลาในการครอบครอง ทีนี้มาดูนิติเหตุอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทประเภทแรกเกิดจากเหตุการณ์ธรรมชาตินะคะ ประเภทที่สองเกิดจากการกระทำของบุคคล มีอยู่สองกรณี กรณีแรก เป็นการแสดงเจตนากระทำเลยการกระทำนั้นต้องชอบด้วยกฎหมายมุ่งผลเจตนาให้เกิดผลตามกฎหมายตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเป็นเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นการทำนิติกรรม นี่ อันแรกเกิดจากธรรมชาตินะนิติเหตุอันแรกเกิดจากธรรมชาตินะ ธรรมชาติทั่วๆไปไม่เกิดผลตามกฎหมายแต่ถ้าธรรมชาติเรื่องการเกิดการตายระยะเวลาที่ล่วงเลยไปมีผลตามกฎหมายเป็นนิติเหตุนะทีนี้มาดูนิติเหตุประเภทที่สองก็คือเกิดจากการกระทำของบุคคล อันดับแรกเป็นเรื่องของการแสดงเจตนา ทำให้เกิดนิติกรรมมีเจตนาเท่านั้นจึงจะเกิด นิติกรรมนะคะแต่อันที่สอง ไม่มีเจตนาเลยแต่มีผลตามกฎหมาย ทีนี้ ท่านต้องรู้ละ ไม่มี คนที่บุคคลกระทำไม่ได้หวังผลไม่มีเจตนาเลยเช่นอะไรไม่ได้เจตนา อ่าด้วยความที่ เรียนจบกันมาแล้วนะคะได้เรียนในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่งไหม เรียนเรื่องละเมิดไหมเรียนเรื่องได้ไม่ควรได้ไหม อาจารย์ว่าต้องเรียนนะเพราะมันเป็นเกี่ยวกับ
แต่ลืม
เอ๊ะตอบตอบถูกตอบตอบทำให้อาจารย์จะต้องกลับไปสอนถูกไหมคะตอบถูกแล้วค่ะถ้าลืมไปเพราะทุกอย่างต้องมีการลืมแล้วก็มีการทบทวน เป็นการที่ไม่ทำมุ่งผลต่อการผูกพันตามกฎหมายเลยอะไรบ้างที่ไม่มุ่งผล อย่างเช่น อาจารย์เดิน พูดไปก็มันไปก็เดินผ่านก็เอามือไปปัด โทรศัพท์ผม ไอโฟน ห้า ตกเป้ง อาจารย์มีเจตนาที่จะทำให้ iPhone ผมเสียหายไหม เห็นไหมอาจารย์ไม่เจตนาแต่ผลที่อาจารย์สมมติว่าอาจารย์เดินไม่ดีเดินไม่ระวัง อาจารย์ต้องระวังอย่างเช่นควรจะใช้ความระมัดระวังพอสมควรว่าควรจะดูว่าเขาวางโทรศัพท์ไว้ตรงนั้นและเดินไปแล้วไปทำให้โทรศัพท์เขาตกลงไป อาจารย์ ต้องรับผิดในเรื่องของละเมิดไหมละเมิดนี่คือไม่เจตนานะคะ แต่เป็นการประมาทเลินเล่อ ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายก็ต้องรับผิดในเรื่องของผลของการละเมิดเห็นไหมว่าการกระทำของบุคคลเจตนาคือนิติกรรมแต่ถ้าไม่เจตนา ต้องรับสามกรณีนี้ ยกตัวอย่างเรื่องละเมิดขับรถไปตามทาง ขับรถไปตามทาง ถามจริงๆเราขับรถไปเราอยากจะไปชนรถคันอื่นไหมอยากจะไปชนคนไหม เหตุที่มันชนเพราะอะไรคะ
มา ประมาท
เมื่อไหร่ที่เราไม่ระมัดระวังในการควบคุมเครื่องจักรกลที่เราควบคุมอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ใช้ความระมัดระวังและเราไปชนเขาอย่างเช่นอาจารย์ขับ คล่อมเลน แล้วก็ไปชนรถคันที่ขับสวนมาในอยู่ในทางเลนของเขา เชื่อว่ากฎหมายจราจรต้องเพียบเพราะเพิ่งจบมาใหม่ๆถูกไหมคะถูกไหมคะ จำไม่ได้ ไม่เป็นไรอาจารย์สอบไม่รู้กฎหมาย <laughs> เดี๋ยวก็อาจารย์โม้อีก เมื่ออาจารย์ขับเข้าไป เขาเรียกว่า ข้ามไปในเลนในช่องทางรถของ ของผู้อื่น อาจารย์ใช้ภาษาถูกไหม จ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักกฎหมายเราเป็นตำรวจเราต้องใช้ภาษา ภาษากฎหมายนะคะเข้าไปในช่องทางรถของผู้อื่นแล้วคันนั้นเขาวิ่งมาตามทางของเขาในช่องทางของเขาโดยปกติเกิดการชนกันเกิดขึ้นใครประมาทคะ
เรา
อาจารย์เจตนาไหม
ไม่ไม่
อาจารย์ไม่ได้เจตนาเพราะฉะนั้นเราเรียนเรื่องเจตนากับไม่เจตนาแล้วตอนนี้เจตนาเป็น ถ้าเจตนามุ่งด้วยใจสมัครเป็น
อย่าง
นิติกรรมแต่ถ้านิติเหตุ ไม่เจตนา แต่มีผลตามกฎหมาย ทีนี้มาดูเรื่องขับรถเมื่อกี้นิดหนึ่ง พอชนปุ๊บอาจารย์ผิดในเรื่องของ ขับรถโดยประมาทผิดในทางแพ่งในเรื่องของ ทำให้ ทรัพย์สินเขาเสียหายเป็นเรื่องของ ละเมิดใช่ไหมคะอาจารย์ต้องกฎหมายบอกว่าไงคะนี่ไงดูข้อสองข้อสองว่าไงนะคะเป็นการกระทำที่ไม่ได้มุ่งผลผูกพันตามกฎหมายแต่เกิดผลขึ้นเองกฎหมายบอกว่าอะไรคะอาจารย์ต้อง มีหนี้ที่จะต้องชดใช้ก็คือหนี้ค่าอะไรคะ ค่าเสียหายเห็นไหมอาจารย์ไม่มีเจตนาเลยแต่อาจารย์ต้อง รับผิดตามกฎหมายเพราะอาจารย์ ละเมิดเขานะคะนี่เรื่องละเมิดเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้มีเจตนาแต่ต้องรับผิดกฎหมายบอกว่าต้องรับผิดทีนี้มาดูเรื่องจัดการงานนอกสั่ง ใครพอจำได้บ้างได้เรียนบ้างไหมจัดการงานนอกสั่ง
ไม่เรียน
เป็นเรื่องของ บุคคลที่กระทำไม่ได้มีเจตนาเหมือนกัน ไม่ไม่มีเจตนาที่จะผูกนิติสัมพันธ์เลยแต่คุณต้อง ใช้เงินเขาหรือคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างที่กฎหมายบอกว่าใช้เงินเช่น อาจารย์อยู่คอนโดอย่างนี้นะคะแล้วห้องข้างๆมีกลิ่นไหม้ออกมา อาจารย์ก็เลยไป ทุบประตู ไปจ้างช่างกุญแจมางัดห้อง เอางี้ก็แล้วกัน ไปจ้างช่างกุญแจมางัดห้องเพื่อจะไป ดับไฟให้เขา เพราะมีกลิ่นไหม้ออกมาจากที่ห้อง ถามว่าเจ้าของบ้าน ต้องจ่ายค่า ช่างประตูแทนอาจารย์ไหมในเมื่ออาจารย์ไปจ้างช่างประตูมางัดห้องเขาเพื่อจะไปดับไฟให้เขา อาจารย์ทำหน้าที่อะไรพลเมือง ดีแต่ในขณะเจ้าของบ้านบอกว่าฉันไม่จ่าย ไม่ได้วางไม่ได้ขายไม่ได้ใช้แต่เสือ อุ้ย e-learning ไม่มันเป็นภาษาว่าจัดการงานนอกสั่งนั้นหมายถึงว่าไม่ได้ วางไม่ได้ขายไม่ได้ใช้แต่คุณทำเองแต่ การทำของเราทำในฐานะพลเมืองดีกฎหมายเลยรับรองว่าการจัดการงานนอกศาลถ้ามันเกิดหนี้เกิดขึ้นเจ้าของบ้านผู้ที่ได้รับประโยชน์ต้องใช้หนี้ตัวนั้นเจ้าของบ้านมุ่งที่จะผูกนิติสัมพันธ์ตามกฎหมายกับอาจารย์ไหม ไม่แต่เจ้าของบ้านต้อง ใช้เพราะเป็นเรื่องเจ้าของบ้านรับประโยชน์จากการที่อาจารย์ เขาไม่ได้วานไม่ได้ขางไม่ได้ใช้อาจารย์ยุ่งไปเอง อย่างกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือน้ำจะท่วมบ้าน น้ำกำลังมาแต่เจ้าของบ้านหลังข้างๆบ้านไม่อยู่ อาจารย์ก็เห็นแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกันอาจารย์ก็ไปจ้างคนมาเลยสิบคนหมดค่าจ้างไป ห้าพันบาท คนละห้าร้อยช่วยขนของ ขึ้นให้เขาขนของหนีน้ำเพราะน้ำมาแล้วถึงที่สุดแล้วอาจารย์ก็ไปแจ้งคนข้างบ้านบอกว่า ช่วยจ่ายเงินค่าจ้างที่อาจารย์ออกไปให้ ห้าพัน บาทให้หน่อย เจ้าของบ้านบอกว่าอุ้ยทำไมจ้างแพง ไม่ได้วางไม่ได้ขายไม่ได้ใช้คุณไปทำเอง ถามว่า ผลก็คือว่า อาจารย์มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกเงิน ห้าพัน บาทจากเจ้าของบ้านนั้นไหม เพราะอะไรคะไม่ใช่นิติกรรม แต่เป็นเรื่องกฎหมายถูกไหมคะ เจ้าของบ้านไม่ได้ผูกไม่ได้สมัครใจแต่บังเอิญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดผลขึ้นเอง ผลก็คือจากการจัดการงานนอกศาลของ อาจารย์เจ้าของบ้านต้องมีรับผลตามกฎหมายว่าต้องใช้ ราคาที่อาจารย์ไปจ้างเขามา ทีนี้การจัดการงานนอกศาลเข้าใจนะคะว่าใครเป็นต้องผูกพันที่จะชดใช้ก็คือคนที่รับประโยชน์จากการที่ มีคนเข้าไปจัดการงานให้ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้เกิดมันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย น้ำก็ไม่ท่วมอะไรก็ไม่ท่วม แต่อาจารย์ อยากจะไป ดูแลบ้านเขาให้ก็เลยจ้างคนไปทำความสะอาดให้ เข้าเหตุไหมคะ ไม่เข้าเพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์มันไม่เข้าแต่ถ้าบางเหตุการณ์เนี่ยมันเพื่อประโยชน์ของเขาต้องบอกเพื่อประโยชน์ของเขาด้วยนะถึงจะได้ ทีนี้มาดูมาตรา สี่ศูนย์หก เป็นเรื่องของนิติเหตุที่กฎหมายบอกว่าคุณไม่ได้มุ่งที่จะสมัครใจทำนิติกรรมแต่คุณต้องมีผล รับผิดชอบ ตามกฎหมาย มีผลได้ตามกฎหมาย อาจารย์เชื่อว่าการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องรู้อย่างเรื่องเก็บของ หายแล้ว เก็บของหายได้แล้วไปแจ้งไว้ที่สถานีตำรวจภายในระยะเวลาหนึ่งปีเจ้าของทรัพย์ไม่มาติดตามเอาทรัพย์คืนทรัพย์นั้นตกเป็นของใครคะได้เรียนมากันหรือยังเรียนหรือยังคะลาภมิควรได้นี่เกี่ยวข้องกับตำรวจโดยตรงเลยนะคะเกี่ยวกับข้องกับอ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองแต่อาจารย์สอนถ้าสอนห้องนี้ห้องนี้อาจารย์ก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มีหน้าที่แจ้งให้ให้ให้คนที่เก็บของได้มาเอาแต่คนที่เก็บของได้ที่อาจารย์สอนเด็กกลุ่มอื่นๆบอกอาจารย์ไม่เห็นตำรวจแจ้งให้มารับสักทีเนี่ยเก็บตั้งได้หลายครั้ง ดูนี่เป็นตำรวจพูดเองนะคะก็เลยบอกว่าตำรวจเขาเขาไม่ได้มีหน้าที่มาแจ้งเราเราต้องมีหน้าที่ไปติดตามว่าโอ้สมมติว่าเก็บทองได้สิบบาทเนี่ยไปฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แต่เชื่อไหมอาจารย์เดี๋ยว e-learning เดี๋ยวลูกศิษย์แปดสิบคนด่าอาจารย์เดี๋ยวจะมีเจ้าทุกข์มารับเองไม่รู้ใครจัดมาเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นในเรื่องลาภมิควรได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนโอนเงินผิดบัญชีเข้าบัญชีอาจารย์หนึ่งแสนบาทแล้วพอวันหนึ่งอาจารย์ก็ถอนเงินนั้นไปใช้เจ้าของเขาติดตามมาฟ้องอาจารย์คืนได้ไหมได้เพราะมันเป็นเรื่องของว่าอาจารย์ต้องคืนส่วนที่อาจารย์ได้มาเขาเรียกว่าอะไรลาภมิควรได้อาจารย์มุ่งที่จะไปบอกให้คุณเออโอนเงินเข้าบัญชีอาจารย์ไหมไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้แสดงเจตนาและเขาแสดงเจตนาไหมว่าเขาจะโอนเงินผูกนิติสัมพันธ์กับอาจารย์ต่างคนต่างไม่ได้มุ่งก่อนิติสัมพันธ์ต่อกันเลยแต่มันเกิดด้วยนิติเหตุมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีเจตนาเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะโอนเงินเข้าบัญชีอาจารย์แต่เพียงแต่เป็นการโอนผิดอาจารย์เองก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอยู่ๆโอนมาเองฉันมีสิทธิ์ใช้แต่กฎหมายบอกว่าคุณต้องคืนเงินก้อนนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องลาภที่ควรได้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของการที่ไม่ได้แสดงเจตนามุ่งก่อนิติสัมพันธ์แต่คุณต้องมีผลตามกฎหมายคุณต้องคืนเงินให้กับเขาเพราะฉะนั้นนิติเหตุนิติกรรมจะต้องอาศัยอะไรเท่านั้นอาศัยอะไรคะเจตนาจำยังจำไว้เลยนะคะถ้าท่องโน้ตไว้อาจารย์จะให้ให้ประโยคนี้อ่าให้ประโยคนี้เห็นไหมถ้าใครอ่านิติกรรมถ้ามีคำถามบอกว่านิติกรรมกับนิติเหตุต่างกันยังไงอ่านิติกรรมต่างจากนิติเหตุประเภทอื่นประเภทอื่นนิติเหตุประเภทอื่นนะคะโดยนิติโดยที่นิติกรรมต้องอาศัยเจตนาของผู้กระทำซึ่งมุ่งผลในกฎหมายเป็นหลักก็คืออาศัยเจตนาแต่ นิติเหตุเห็นไหมไม่ได้เจตนาเลยแต่ผลของนิติเหตุก็ทำให้เรารับผิดในเรื่องละเมิดเอ่ยรับผิดในเรื่องของลาภไม่ควรได้รับผิดในเรื่องของลาภเอ่อ จัดการงานนอกศาล ประโยคสุดท้ายให้โน้ตนิดนึงนะคะการใดเป็นนิติกรรมการนั้นย่อมเป็นนิติเหตุอย่างหนึ่งเสมอแต่นิติเหตุไม่จำเป็นต้องเป็นนิติกรรมเสมอไป ถ้าทุกคน แปลตรงนี้ได้ทุกคนจะรู้เลย แสดงว่านิติเหตุก่อให้เกิดนิติกรรมแต่นิติกรรมนั้น เป็นนิติเหตุเสมอแต่นิติเหตุไม่จำเป็นต้องเป็นนิติกรรมเสมอไปเพราะนิติ เหตุไม่ได้อาศัยเจตนานะคะ เราเบรกก็ได้นะคะหรือว่ามีอะไรอีกนิดนึงที่คำร้อง
ขออนุญาตเปิดแฟ้มใบเซ็นชื่อค่ะ
อาจารย์อ่าได้ค่ะ
เซ็นชื่อครบหรือยังคะ ยังไม่ค่ะ
แปดสิบคนเหลือหกคน
โดนเกณฑ์ไปกรุงเทพหมดเลยค่ะ
ไหนพี่หนิงด้วย
โดน
อาจารย์ได้ข่าวมีการยิงกันยิง
โดน อ่าครับ
เสียชีวิตไหมคะ
นักศึกษารามครับ แต่โดนยิงสิบเอ็ดคนตายหนึ่งนักศึกษาราม
ใครโดนยิงนักศึกษารามโดนยิง
ก็นักศึกษา
และนักศึกษารามออกมาประท้วงใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับออกข่าวเมื่อคืน
แล้วผมอยู่ส่วนไหนถึงไม่ได้ไป
อยู่
ฮะ
อยู่
อยู่ไกล
แขวง
บ้านอยู่
ส่วนมากแม่ฮ่องสอนไม่ไปครับ
เอาเป็น
เขาขอ
นี่อยู่อยู่สถานีไหนกันบ้างลืมแนะนำตัวเมื่อวานไม่แนะนำตัวกันอยู่ไหน
ผมอยู่แม่กา ดอยเต่า
เดี๋ยวอาจารย์ไปล่องแพ
ผมอยู่ พเชียงใหม่ครับอยู่ติดกับกเมืองเชียงใหม่อยู่คนเดิน
อ๋ออยู่ในเนาะ คุณล่ะ
อมก๋อย
ไกลไกล
ไทยครับ
ไกล
ปากน้ำ
ไกลปากน้ำ อมก๋อย
อยู่กัลยาณิวัฒนา
กัลยาณิชื่อสวยๆอย่างนี้ต้องไกลแน่ๆเลยกัลยาณิน่านเหรอ
มีแต่คนไม่รู้จัก ครับ
น่านเหรอคะ
เชียงใหม่ครับ
จริงเหรอ
อำเภอใหม่ครับเพิ่งเปิดได้สามปี
เอางั้นก็ไม่ไกลสิ
ไกลครับ
แล้วมาเรียนกันมาพักกันยังไงอ่ะ
ไป
เป็นคนไหนคนเชียงใหม่ คนที่ไหนกัน ลำพูน ผมมันคุ้นหน้าผมเนาะลำพูนอ่ะ แต่ไม่คุ้นแล้วเนาะมันห่างกันเยอะนะคะ เด็กรุ่นใหม่ๆอยู่ อยู่ไหนครับ
ไม่
อยู่เป็นคนพื้นที่นะคะ
ที่บ้าน อ่า
คนนะ